มาเริ่มวันจันทร์นะคะ ครูจะบอกว่า วันจันทร์ ก็ยังไม่ใช่วันที่การงานการเงินและการค้าขายจะดีที่สุดนะคะแต่ฟังดีๆนะคะ ทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะทุกวันค่ะถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่วันของคุณที่เป็นวันที่ขายออนไลน์ปังที่สุดการเงินดีที่สุดแต่ฟังดีๆนะคะคุณมีสิ่งหนึ่งค่ะที่ถ้าคุณได้บูชาหรือถ้าคุณได้บูชาหรือว่าได้เคารพสักการะ นะคะ อย่างเป็นประจำทุกวันนะคะโดยเฉพาะวันจันทร์ถ้าเมื่อไหร่ถึงวันจันทร์ให้คุณไปทำบุญอะไรก็ได้ค่ะเล็กๆน้อยๆเหมือนที่ครูเคยพูดเรื่องเหตุแห่งบุญ ถ้าคุณเกิดวันจันทร์ทุกๆวันจันทร์นะคะให้คุณทำอะไรพิเศษขึ้นมานะคะ ก็คือสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณควรบูชาสักการะแล้วจะทำให้การเงินการงานของคุณพุ่งขึ้นมานะคะคำว่าพุ่งขึ้นมาอาจจะปีนี้อาจจะไม่กระฉูดที่สุดแต่ปีนี้ก็จะทำให้คุณนะคะไม่ติดขัดเรื่องการเงินไม่ติดขัดเรื่องการงานนะคะนั่นคือคุณต้องบูชาแถมแท้ คุณต้องบูชาองค์พ่อแก่ รู้จักองค์พ่อแก่ไหมคะที่เป็นเศียรนะคะรู้จักไหมคะอ่ะ ใครรู้จักองค์พ่อแก่บ้างนะคะนั่นแหละค่ะคนที่เกิดวันจันทร์ถ้าวันนี้คุณอยากให้การเงินการงานราบลื่นนะคะแล้วอยากให้แบบ ขายของปังเงินไหลเข้าทุกช่องทางคนวันจันทร์ต้องบูชาองค์พ่อแก่ฟังนะคะบางคนไม่ใช่เป็นดาราไม่ใช่เป็นซุปตาเลยไม่ได้บูชาองค์พ่อแก่ถูกต้องไหมคะองค์พ่อแก่นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นดาราหรือว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่งนะพอดีว่า น่าจะเครื่องร้อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ให้คุณบูชาองค์พ่อแก่นะคะการบูชาองค์พ่อแก่ไม่ใช่ว่าเราไปบูชาแบบว่าโอ้โหไปอัญเชิญหรือว่าไป เขาเรียกอะไรคะ บูชาครูอะไรแบบนี้มาไม่ใช่นะคะการบูชาองค์พ่อแก่ก็คือเราสามารถบูชาผ่านช่องทางไหนก็ได้ค่ะเป็นองค์เล็กๆที่เราไปบูชาตาม Facebook ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะองค์ละ99บาทหรือ199บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาให้บูชาค่ะองค์พ่อแก่นะคะถ้าใครไม่รู้จักไปเสิร์ชคำว่าองค์พ่อแก่แล้วไปบูชาถ้าที่บ้านมีแล้วดีเลยนะคะปัดฝุ่นท่านซะ คุณจะบูชาท่านทุกวันนะคะเอาท่านมาอยู่บนหัวนอนก็ได้เอาท่านไปอยู่ตรงใต้หิ้งพระก็ได้หรือเอาไปอยู่จุดไหนก็ได้ที่อยู่สูงกว่าสินค้าของคุณก็ได้ถ้าคุณทำการค้าองค์พ่อแก่ค่ะให้คนที่เกิดวันจันทร์อธิษฐานขอองค์พ่อแก่ทุกวันแล้วทุกวันจันทร์ให้คุณหาเหตุแห่งบุญนะคะเพื่อส่งบุญให้องค์พ่อแก่นะคะให้องค์พ่อแก่นะคะโดยการที่คุณอาจจะตักบาตรหรือให้เงินพ่อแม่หรือทำทาน หรืออะไรก็ได้ค่ะงดการกินเนื้อสัตว์หรือว่างดฆ่าสัตว์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะเพื่อส่งบุญให้องค์พ่อแก่นะคะนี่คือสำหรับคนเกิดวันจันทร์เพราะวันจันทร์นะคะครูจะไม่พูดเรื่องติดขัดอะไรทั้งสิ้นนะคะครูขออนุญาตพูดในข้อดีดีดีของปี64เท่านั้นนะคะคุณเจอครูคุณโชคดี นะคะเพราะฉะนั้นใครเกิดวันจันทร์จดไว้เลยค่ะนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะถ้าอยากรวยอยากปังอยากมีเงินไหลเข้ารัวๆทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จ ต้องบูชานะคะต้องบูชาองค์พ่อแก่ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าครูทำมาบูชาไม่ค่ะนะคะเป็นการแบ่งปันฟรีๆนะคะถ้าคุณมีแล้วไปปัดฝุ่นแล้วบูชาท่านนะคะ